สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผมเป้ย NAWENG ครับ วันนี้จะพาเพื่อนทุกท่านนะครับ มาจำลองการแข่งขันฟุตบอลยูโรป้าลีกนะครับ ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดที่สองนะครับ เป็นการพบกันระหว่าง เอซี มิลานครับ พบกับทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะฮะ ซึ่งแมตช์นี้ครับผมใช้เกม FIFA 21 นะครับ จำลองการแข่งขันขึ้นมาครับ โดยผมเป้ย NAWENG เป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมนะฮะ รักใครชอบใครเชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์บอกเข้ามาได้นะครับ และที่สำคัญนะครับคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมขออภัยทุกท่านณที่นี้ด้วยนะครับผม รายชื่อนักเตะอาจจะไม่สมจริงกับของจริงนะฮะไงก็ขออภัยด้วยครับผม เอาละครับทั้งสองทีมต้องการทักทายก่อนที่จะฟาดแข้งในค่ำคืนนี้นะฮะ นัดแรกทั้งสองทีมที่ผ่านมาคือเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะ ซึ่งแบบนี้ครับแม้มิลานได้เป็นเจ้าบ้านนะฮะแล้วก็ถือความได้เปรียบครับถึงเสมอหนึ่งแต่ว่ามิลานนี้ได้ลูกอเวโกนะฮะซึ่งแมตช์นี้ครับแมนยูถือว่า ต้องชนะสถานเดียวนะฮะ ถ้าเสมอก็ต้องเสมอ สองสอง อันเข้ารอบนะฮะ ที่แน่คือชนะชัวร์สุดนะฮะ วันนี้ครับมิลานมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะ ถ้าผมบรรยายชื่อของทางฝั่งมิลานผิดพลาดไงขออภัยด้วยครับผม เราและนี่คือรายชื่อทางฝั่งแมนยูฮะวันนี้มาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันนะฮะ
San Siro per il vostro calore, godendoci questo concerto ovunque.
รายชื่อครับ
Buon divertimento!
ตามนี้นะฮะกองกลางมีมาติดยืนกับแม็กโทมิเน่นะฮะ นรุกมีบูโน่เฟอร์นันด์แรดฟอร์ดกินวูดนะฮะหน้าเป้าทางด้านของมาซิยาวนะฮะ คู่นี้ครับเดือดแน่นอนครับรับประกันความมันระดับห้าดาวครับผู้สิงคโปร์เริ่มเกมการแข่งขันฮะ เป็นทางฝั่งของมิลานนะเลิกเกมก่อนในครึ่งแรกนะฮะ วันนี้ครับมิลานครับวันนี้มาชุดเสื้อสีแดงครับลายดำกางเกงสีขาวบุกจากซ้ายไปขวาส่วนด้านของแมนยูครับวันนี้มาชุดเสื้อสีดำนะบุกจากขวาไปซ้ายนะฮะ ซึ่งนะครับวันนี้แมนยูต้องบุกแหลกแน่นอนนะฮะ บอลอยู่ด้านของแรดฟอร์ดด้านซ้ายเอาแรดฟอร์ดหลุดมาดื้อๆแรดฟอร์ดยังไงยิงด้วยขวาโอ้โหลูกนี้แม่ ติดเซฟของดอนนารุม่านะ ขออภัยครับผม นี่ครับโอ้โหยิงยัดเสาแรกนะตรงนี้เกือบลอดดากนะแม่ แต่ไม่รอดนะฮะ ครับลูกเตะมุมครับเลนสั้นครับแมนยูวานบีซากาพาบอลไต่เส้นมาจิ้มลูกนี้ติดเครสซี่ฮะ ยังเป็นบอลของแมนยูครับบูโน่เฟอร์นันส์ไหลเข้ากลางมารับมาซิยาวดึงจังหวะนี้แม่ เฟรนของมิลานไม่หลงนะฮะแล้วก็เป็นลูกตั้งเตะของมิลานด้วยนะฮะ ฉายามิลานครับปีศาจแดงดำนะส่วนแมนยูนี่ปีศาจแดงนะฮะ ปีศาจเจอปีศาจนะฮะ อับดอลลูมาครับเปิดยาวๆลูกนี้ขึ้นมาครับ กองกลางครับเกสซี่เก็บได้ครับมาด้านขวาสุดนะฮะ มิลานครับตัวนี้เคาะบอลขึ้นมาครับบอลที่เคสซี่ ด้านซ้ายเติมนะฮะเคสซี่เลือกมาทางด้านของเลบิกลูกนี้ชิปเข้ามาซัดเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ มิลานขึ้นนำแล้วนะฮะ โอ้แมนยูก็โดนจนได้ครับ มิลานครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะสกอร์รวมนี้ครับมิลานนำอยู่สองประตูต่อหนึ่งนะฮะ เรียบร้อยครับ จากการยิงของหมายเลขเจ็ดครับเลอานะฮะ อ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะฮะเพื่อนๆเพราะว่าไม่ค่อยได้ตามบอลอิตาลีเท่าไหร่นะฮะ เอาครับแมนยูงานหนักนะทีนี้โดนนำก่อนในนาทีที่สิบครับ ตอนครับแมนยูต้อง ตีเสมอก่อนนะฮะ ถ้าแมนยูตีเสมอปุ๊บนี่สกอร์จะเท่ากันที่ สองสอง นะฮะ เอาครับตรงนี้ครับมิลานยังบุกขึ้นมาอย่างต่อเนื่องครับ ตรงนี้ยังไม่ออกนะฮะ คาราเบียเปิดโค้งๆเข้ามาแม็กควายมงไว้ได้ครับ แถวสองเอาครับแมนยูเก็บได้มาซิยาวมาซิยาวคนเดียวต้องรอเพื่อนเติมนะให้มาที่บูโน่เฟอร์นันส์เฟอร์นันโยนด้านขวาสุดที่ด้าน มาเซนกินวูด กินวูดดึงจังหวะครับ แทงมาสวยฮะตรงนี้มาซิยาวเปิดมาอย่างนี้ติดเพื่อนของมิลานฮะ โอ้ ลาเฟลฮะนี่กดตรงนี้เรียบร้อยครับโอ้โหตรงนี้ถือว่า เป็น เพย์ที่ยอดเยี่ยมนะสำหรับมิลานนะเอาครับตรงนี้ลูกเตะมุมครับ วาบิซากาเปิดมาเสาไกลแต่ว่าดอนนารุม่าครับตรงนี้ยังถึงบอลแล้วก็ปัดไว้ได้นะ มิลานจะโต้กลับเลยครับบราฮิมบราฮิมดึงเกมช้าหนึ่งฮะคาราเบียเบิ้ลลูกนี้มาครับ มันลึกไปหน่อยฮะเป็นบอลของแมนยูโอ้โหดูครับแรดฟอร์ดที่ลงมาช่วยเกมรับลึกเลยนะฮะ แม็กทูมินี เฟอร์นันส์ ครับมาซิยาว มาซิยาวมองหาเพื่อนเนี้ยคืนมาที่แรดฟอร์ดลุก ไม่ใช่ลูกชอเป็นเทเลสนะฮะ วันนี้แบ็กซ้ายส่งเทเลสลงนะฮะมาซิยาวครับเล่นกับเทเลส เทเลสถึงเส้นหลังแล้วเปิดเลียนลูกนี้มาซิยาวโอ้นี่ปั่นเน้นๆแต่ว่าไม่ตรงกรอบนะแม่ น่าเสียดายโอกาสนะมาซิยาว โอ้โหเข้าหน้าต่างครับลูกนี้ ลูกตั้งเตะของปีศาจแดงดำเอซีมิลานนั้นเปิดยาวขึ้นมา โทนารีครับมองไม่ได้ เคซี่ตวัดมาที่ทางด้านของบาฮิม เลบิกครับคืนมาที่บาฮิม บาฮิมมาด้านขวา ตวัดเข้าในมาแม็กโทยืนลอยแล้วนะฮะบูโน่เฟอร์นันด์เก็บได้ครับ บูโน่ ตั้งใหม่นะฮะ มาซิยาวพลิกได้ครับ เปลี่ยนแกนครับด้านซ้ายที่แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดเอาครับแรดฟอร์ดหลุดมานะฮะ แรดฟอร์ดครึ่งบอลอยู่นี่ยังได้ครับแรดฟอร์ด เนมันยามาติดมาติดโอ้โหลูกนี้แม่ช้านิดนึงครับแมนยู เคซี่ครับพาบอลตลุยขึ้นมาครับ เคซี่หยอดมานะฮะ วางยาวมาเลียวเก็บได้ครับ บาฮิม โทนาลี่ครับวางด้านซ้ายสุดเลบิกจังหวะนี้ทันนะฮะเลบิก ดวลกับวันบิซาก้าเลบิกคอสเข้ามาได้โมงบางๆครับแต่ว่าเด็กยาครับยังยืนถูกที่ถูกเวลานะฮะ เด็กยาก็สาดบอลยาวตรงนี้ครับมาซิยาวโมงมาตรงนี้ไม่มีใครนะเป็นบอลของ เอซีมิลานนะฮะ เอานี้เลบิกหลุดเดียวมากดที่ซ้ายอู้แต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบอู้นี้ แมนยูรอดตัวไปนะฮะ โอ้มิลานครับพลาดโอกาสขึ้นนำสองศูนย์นะฮะ แมนยูครับยังอยู่ในเกมอยู่นะฮะ เทเลส เทเลสแทงมาครับอาร์แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดมาด้านของมาซิยาว มาติดฮะ มาติดโยนมาที่กินวูดสวยฮะกินวูดเอาบอลลงครับ กินวูดหยอดมาที่วันบิซาก้าไหลเข้ากลางมาแม็กทูมินี มาซิยาวเบิร์นมาจังหวะเดียวที่บูโน่เฟอร์นันด์กดที่ซ้ายแต่ว่าบอลเหินข้ามคานนะโอ้โหตรงนี้ แม่ เนี่ยเน้นๆครับแต่ว่าโอ้โหกดไม่ลงครับ เอบโอ้โหจังหวะแอบลุ้นของโซชาแม่ถึงกับเซ็งเลยนะลูกนี้ ลูกตั้งเตะของมิลานฮะ ดอนนารุม่าครับตรงนี้ เลนสั้นครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงท้ายของครึ่งแรกนะฮะเหลือเวลาอีกไม่ถึงห้านาทีนะฮะ เอาจังหวะนี้ครับมาครับเดียวตวัดเข้าในมาบิซากายังอยู่ฮะ บูโน่เฟอร์นันด์ครับให้มาที่มาติดมาติดหยอดมาสียาวสวยฮะ ด้านขวาเติมกินวูดบูโน่ครับตั้งใหม่เลยนะฮะไบยี่ครับไหลมาทางด้านของมาซิยาว มาซิยาว บูโน่ฮะ บูโน่คนเดียวยังไงบูโน่คืนมามาติด มาติดลูกนี้ไม่ล้ำหน้านะเอาปาปิซักโอ้โหแม่ จังหวะนี้ครับผู้เล่นของมิลานถือว่าช่วยกันได้ดีนะฮะ ครับช่วงท้ายเกมครับ ครึ่งแรกกรรมการทดหนึ่งนาทีนะเพื่อน ยังไงก็รอลุ้นครึ่งหลังนะว่าแมนยูจะกลับมาได้หรือเปล่านะฮะ แล้วก็กรรมการครับยังไม่เป่าแล้วก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับ มิลานครับเกมนี้ครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะสกอร์รวมตอนนี้มิลานนำอยู่สองประตูต่อหนึ่งนะเดี๋ยวมาดูครึ่งหลังกันต่อแล้วเพื่อน เอาครับครึ่งหลังเริ่มเกมการแข่งขันนะสถิติภาพรวมครึ่งแรกครับแมนยูครองบอลเยอะกว่าฮะแล้วก็มีจังหวะ จบสกอร์ถึงสี่ครั้งครับแต่ว่ายังเปลี่ยนเป็นสกอร์ไม่ได้นะฮะ ต้องดูครึ่งหลังครับแมนยูจะคมกว่านี้หรือเปล่านะฮะ แล้วก็ครับเพื่อนๆคนไหนรับชมแล้วถูกใจชอบใจอย่าลืมกด subscribe ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง NAWENG rover ด้วยนะฮะแล้วก็ขอฝากแฟนเพจ NAWENG rover นาเวงเกมเมอร์ครับผม ลิงก์ด้านล่างนะผมขอบพระคุณครับ ครึ่งหลังเอาแมนยู pressing ได้ดีฮะจังหวะนี้เอามาซิยาว แทงไหมมาซิยาวให้มากินวูดเบิ้ลต่อมาบูโน่ฟนัสซัดโอ้โห บอลยังเหินข้ามคานอีกแล้วนะบูโน่วันนี้ ดูจากทรงบอลครับครึ่งหลังนี่แมนยูนี่ press สูงแน่นอนนะฮะ เพื่อนๆครับคลิปนี้ผมขอตัดที่เก้าสิบนาทีนะฮะ ถ้าหมายถึงว่าสกอร์จบที่ หนึ่งหนึ่ง นะฮะผมจะตัดที่เก้าสิบนาทีไงก็รอลุ้นของจริงอีกทีหนึ่งนะฮะบราฮิมครับ ยกเข้ากลางมาโทนาลี่ครับมงย้อนขึ้นมานะฮะ ที่คาราเบีย เดี๋ยวไหลมาตรงนี้ล้ำหน้าตรงนี้แหมนิดเดียวฮะ เนี่ยแมนยูบุกเพลินไม่ได้ครับ จังหวะโต้กลับของมิลานนี้ถือว่าน่ากลัวนะฮะ โอ้จังหวะนี้โชคดีถือว่าแม็กควายนี่ดันขึ้นทันนะฮะ
Un giocatore in campo per il Manchester United.
เอามีการเปลี่ยนตัวทางด้านของ
Termina qui la partita
แมนยูฮะถอดแม็กโทมิเน่ออกครับแล้วก็ส่งด้านเฟสลงมานะ
con il numero trentanove Scott McTominay. Entra con il numero diciassette Fred.
แม็กควายครับวางยาวมาบูโน่ครับมงขึ้นมาที่เฟส มาติดให้ที่บูโน่ครับ ขวาสุดกินวูด มาซิยาว มาซิยาวตอกส้นมาที่เฟสนะฮะเฟสมาที่มาซิยาว มาซิยาวคืนเฟส ตอนนี้แมนยูเขาเริ่มเน้นแล้วฮะ บูโน่เฟอร์นันส์บูโน่แทงไหมบูโน่เฟสรอแล้วไหลมามาซิยาวโดนขวางนี้ไม่ฟาวนะฮะ ยิงเอาลูกนี้ได้ซ้ำไหมแรดฟอร์ดกดที่ซ้ายเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะ มาครับแมนยูตอนนี้ครับ สกอร์เกมตอนนี้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะสกอร์รวมอยู่ที่สองประตูต่อสองครับตอนนี้ไม่แน่นะฮะ เก้าสิบนาทีครับถ้าจบสกอร์นี้ต้องต่อเวลานะฮะ แต่ถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำประตูฮะไม่มีต่อเวลาแน่นอนนะฮะ มาจนได้ครับแมนยู
Gol dello United
อ่ามิลาน ครับ
con il numero dieci Marcus Rashford.
สายครับเลบิก เลบิกครับคืนมาที่เครซี่ฮะ เครซี่มาที่โทนาลี่ โทนาลี่เอาตรงนี้ไหลมาเลียวตรงนี้ไบยี่คุมโอ้โหไบยี่ถือว่ายืดตำแหน่งได้ดีนะฮะแม่ดักทางสวยฮะ บูโน่ครับ มาซิยาว
La signorina Federica Cannavale è attesa all'ingresso della porta tre dalla sorella Alessandra.
ยกมาทางซ้ายที่แรดฟอร์ดครับอ้าวแรดฟอร์ด บอลลงสวยฮะแรดฟอร์ด เลี้ยงจี้เข้ามา โอ้โห แรดฟอร์ดจับบอลยาวนิดนึงนะฮะแม่ โทนาลี่ครับกระตุกลูกนี้มา ทันไหมเอาทันนะครับตรงนี้มิลาน เปิดมา ไบยี่ยังมงไม่ได้ครับแดนกลาง เอาโทนาลี่ บาฮิมลูกนี้ หยอดเข้ามาแต่ว่าบอลมันเบาไปหน่อยฮะแม่ ตีอาร์ไม่สนตรงนี้เล่นยาวเลยฮะแต่ว่าโอ้โหมาซิยาวอย่างนี้ยังเก็บบอลไม่ได้ครับตอนนี้มาซิยาว อาแมนยูเก็บได้ฮะแมสซันกินวูด เฟสฮะให้ที่บูโน่ มาติด มาติดคืนมาที่ลิกไบยี่ฮะ มาซิยาวคืนมาที่มาติดเอาบูโน่ฮะยอมที่เฟส เฟสมาที่มาติดฮะ มาซิยาว บูโน่ one two ไหมบูโน่ไม่ one two ด้วยนะฮะวันบูโน่จิ้มมายังติดนะฮะแต่บูโน่ยังเก็บบอลได้ครับแดนกลางตัวนี้จะไปเองไม่ผ่านทางด้านของโทโมลี่นะฮะ มิลานสวนกลับเลยว่าโทนาลี่ครับเข้ากลางมาที่บราฮิม ตอนนี้ครับเข้าสู่ช่วง สิบห้านาทีสุดท้ายนะฮะยังเสมอ หนึ่งหนึ่ง อยู่นะคู่นี้สกอร์รวม สองสอง นะฮะ มาซิยาว ที่บูโน่เฟอร์นันส์ มาขวาสุดเอานี่ครับวานบิสวานบิสกาตวัดเข้าในมาแม่ติดโทโมลี่นะฮะ มาติดเก็บได้แทนกลาง แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดครับค่อยๆพาบอลขึ้นมานะฮะ แรดฟอร์ดให้มาที่เนมย่ามาติดครับ มาติดไหลเข้ากลางมาที่เฟส เฟสหยอดมาลูกนี้เอาครับวานบิสก้าเติมขึ้นมาแต่ว่าโอ้โหนี่จับบอลไม่อยู่นะแม่ ถึงกับสายหน้าแล้ววานบิสก้าจังหวะนี้ เอามีการเปลี่ยนตัวนะทางด้านของ มิลานนะฮะ ใครผ่านรอบนี้ครับก็เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายนะฮะ แมนยูเก็บได้ครับกินวูด กินวูดเข้ากลางมาที่เฟรสฮะ มาซิยาว มาซิยาวมองหาเพื่อนมาซิยาวให้มาที่บูโน่บูโน่หนึ่งจังหวะหนึ่งให้มาที่มาซิยาว มาซิยาวพลิกได้ตรงนี้มาซิยาวมาคนเดียวกดด้วยขวาโอ้แต่ว่าดอนนารุม่าตรงนี้โอ้ยยังเซฟไว้ได้ครับแม่ ยังหนึ่งหนึ่งฮะสกอร์ตอนนี้เหนือภาพช้าโอ้กดด้วยขวาครับแม่ยัดเสาแรกครับ ลูกเตะมุมของแมนยูฮะ บูโน่ครับอยู่ที่บอลแล้วก็มีการเปลี่ยนตัวทางด้านของ เลียครับโดนถอดออกฮะแล้วก็ส่งสลาตันอิบราฮิโมวิชลงมานะฮะ ในช่วงท้ายเกมครับ บูโน่ เฟอร์นันส์ เปิดโค้งๆเข้ามาได้มงมาติดแต่ว่าเบานะมิลานเคลียร์ตรงนี้ขึ้นมาครับ เฟสเก็บบอลได้ครับ กินวูด กินวูดผ่านหนึ่งด่านกินวูดยังมาเองโดนดึงตรงนี้อ้าวฟาวล์ตรงนี้ฟรีคิกครับ ระยะนี้บูโน่ฮะ ดอนนารุม่าครับต้องติวเข้มกำแพงทันทีนะ บูโน่เฟอร์นันด์อยู่ที่บอลนั่นนี่ครับ บูโน่เฟอร์นันด์ยังไงนี่ผู้ตัดสิน เอามีคนยืนด้วยบูโน่เฟอร์นันด์วิ่งมาแล้วกดด้วยขวาโอ้บอลชนเสาครับแม่ ยังหนึ่งหนึ่งอยู่นะฮะ แมนยูยังได้ครับ กีดวูด ให้มาบูโน่งัดแล้วซัดด้วยซ้ายโอ้โหนี้เบาไปหน่อยฮะแม่ เอาครับครึ่งหลังกรรมการเวลาสามนาทีนะเพื่อน คุณครับผมขอตัดจบที่เก้าสิบนาทีนะฮะ แล้วก็ดูของจริงอีกทีนึงว่าจะจบสกอร์เท่าไหร่ยังไงก็อย่าลืมมาทักแชทบอกกันด้วยนะฮะ เลบิกไหลเข้ากลางมาอ่าไบยี่ยังอยู่นะฮะ บิซาก้า แล้วก็ผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดเวลาการแข่งขันนะฮะ การจะลองการแข่งขันยูโรป้าลีกครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดที่สองฮะมิลานกับแมนยูเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะ เอาละครับส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไงเพื่อนต้องติดตามชมกันต่อไปวันนี้ผมเปิ้ลเวงขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า